กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เลขสองตัวบนออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เลขสองตัวล่างออกเก้าแปด เก้าแปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เลขสองตัวบนออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เลขสองตัวล่างออกเก้าแปด เก้าแปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เลขสองตัวบนออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เลขสองตัวล่างออกเก้าแปด เก้าแปดฟังอีกครั้งนะครับ